นี่ช่วงนี้ก็สิได้อยู่นี่
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเอฟ
แล้วมันเริ่มเป็นใบใบใบผู้ดาษออกมา
ซีเก้งน้อยสุภูสุคนนะครับผม
เริ่มแล้ว
มาครับได้เมนูสุขภาพมื้อนี้ แจ่วสามมะเขือมะเขือยังในนะแม่
เขือเทศสามหน่วยมะเขือเอิกสะสามหน่วย
มะเขือเทศมะเขือเอิกมะเขือยังอีกมะเขือขึ้น
เหมือนมะเขือคายเนี่ยนะ
มะเขือคายเฮาเนี่ยบ่
อืมบ่จักมะเขือ
ผักกาดดอกอีกนะครับผมนี่นะ
เมนูว่าสิปราบเซียนยามใดไปปราบจักเทื่อ
ผักขมก็มี เมนูสุขภาพพี่มะอื้อน้อยครับนี่ มะอื้อน้อยมะบวบนะครับอยู่ที่ ผักหอม แล้วก็ไอ้ มะถั่ว นี่ไอ้ชายมาเล่นน้ำครับไอ้ญาติ นอนถ่ายอยู่ปี
ต้องอ้ายไปกินน้ำแหน่
เก้งน้อยกินก่อน อืม
เอ๊ะเป็นเกิดมีกินว่าซั่น บ่เห็นผักกัดผักซีต้นหยัง
อืม
ต้นปลาซิว
หวานหวาน
เห็นปลาซิวอยู่ว่า
อืม เข้าท่าพอเรือ
เจียวเป็นไร เปลี่ยนจากเจียวมะกอกเป็นไร
แซ่บครับแม่เข้ากัน
อ่า
นั่น
เป็นมะเขือคายที่เขาตำใส่มะฮุงถั่ว
ว่าเรางูอ๋อ
อันนั้นเราบอก
นาง
คล้ายๆนั่นน่ะบอกที่
อืม
เริ่มเลยไป ไอ้หัวเนี่ยวะ ความดันขึ้น
กินสดๆก็แซ่บ
มันคือเห็น
เรียกว่าบ้าน
ว่าที่ทำคือ
โอ้ยจะนอนมาทันออกมาอีกแล้ว
เขาอีสองโน่โอ้ย
ไปนอนอยู่เนาะ
บวบ
หมดคือถ่ายคลิปลงมาเลย
อืม อืม
ต้นสนามก็บอก
กาดดอกครับ หวานใช่ไหมลำต้นเพิ่นเนี่ย คุยกับแจ่วตรงนี้เลยครับอืม อืม
โอ้ยหลายแท้
คุณภาพนี่ทีมอะไร
ผักหอม อื้อหือ
ดอยโล เข้าวัดดอยโล
มุ่งชาวโยนเฮานั่นนะ บ่เฮาสิไปใช้หนี้ชาวนาเด้
บ่ได้
ผักขม
ใช้หนี้ค่าเลขชาวนาบ่เฮาสิให้ตัวมึงก่อน
อืม บ่ดอก
ผักขมแซ่บไปเลยนะพี่น้อง
ก็บัวแดงอะต้นบ่มาสิดอกบัวแดงนะ
อืม
อย่าดอก
ของเฮามันของแท้เด้
มันมีงูมาใส่มันอยู่
หา
งูมีแล้วมีเห็นดินเป็นไพ่แล้ว
อืม
อยากให้เกี่ยวได้ให้คิดกันให้เขาแดง นะ เขาเนี่ย
ตื่นมาตื่นมา โอ้ย
โอ้มือสั่น
ที่เรา
อืม
ปีไหน
อืม
ลูกจ้อยกินให้มันเบิดหั่นเด้อผักนะมื้อแลงเราต้องกินยา
ใครบ่ได้กินเนี่ยเสียใจแจ่วแซ่บคัก เก้งน้อยตามเอง <laughs> อีแม่อีแม่โมเมนต์เก้งน้อยเนาะ
เก่งเก้งน้อยตามเองพระเจ้ายังไม่
<laughs>
ตัวบเนียนแท้เนาะว่าโยกเอฟซีบเนียนแท้
อืมคุยคัก
อีนางน้อยอันนี้เขาว่าไปกินมาพริกหลอกๆกินกิน
อืม
ไม่ดีนะครับ
ด้วย ไปกินให้เบิ่งก็มีที่นี่แหละกินนะ แต่ยาอันอ่อนๆเนาะ
อืม เครื่องเรียน้
โอ
อืม
ที่เรียน
อันน่ะอันน่ะอันน่ะเอาละ
เป็นสิบเก้า
แล้วมีพยานนะ
นี่โคตรแม่ให้ยังซื้ออยู่
บวกเลยนะ อืม
สันดาออกนะหมักโบกนะไปลวกให้งาม
อืม
ต้นไม้ห้าสิบบาท
มันมีหมกบวกบวกเลย โอ้ยมันตายไปเลย
ไม่เวลาไป
แต่กินไม่ได้ตายกินไม่กันเนี่ยเนี่ย
เอา
กับหวานหวานคัดแซ่บ
เวลาไป
ต้นมักโบก
เมื่อวานคืนเป็นคนเป็น
เอา
ก็บ่เป็นไข้แต่ว่าเป็น
เอา
เนาะ
ไม่น้อย
แต่ว่ามันมันบวม งามเลย
ไปที่มัน
อืม
เอาแม่ขึ้นคนหลานลูกมัน
ไปไป มันเป็นงานเลยก็อีกนึงละเลยเรียกการงานไปสร้างเรียน
ก็ตกลงแล้ว
ยังไม่ได้จบเงินออกมาเลยล่ะ
ขอ
อืม อืม
เขาว่าโอ้ยที่ที่ยิ่งใหญ่
เลยว่าผู้ดีไม่ต้องที่นั่นเขา
นะครับแต่ว่ามันโน่งหนึ่งมันก็มีคนหนึ่งตายคนหนึ่งอยู่แต่มันจะมีสองมา
เจ้าว่า คือคมที่สุด มันโดนนี้มัน
กินก็บ่เบิด ว่าจะเอาให้เบิดบ่ให้เรือกันเรือนะครับผมหลายเอง เอาขอบคุณพี่ขอบคุณน้องนะครับผมฝาก กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกดติดตามให้เก้งน้อยเนี่ยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการในคลิปต่อไปนะครับผมมีดูแลรอติดตามรอชมครับวันนี้ลาพี่ลาน้องไปแล้ว สวัสดีครับ